สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับกลุ่มผมจะมาทำการทดลองเพื่อพิสูจน์กฎของเกย์ลูแซกโดยจะใช้วิธีการรักษาบำบัดโรคแบบจีน ที่เรียกว่าฮัวกวนครับ
ครับหัวกรวดหรือการครอบแก้วนะครับ เป็นการบำบัดรักษาโรคแบบจีนโบราณครับ ซึ่งมีมายาวนานมากกว่า สองพัน ปีแล้ว ซึ่งประโยชน์ของมันก็คือช่วยในการไหลเวียนของเลือดให้ดีขึ้นครับ แล้วก็ช่วยในการสลายตะคริวครับ แล้วก็ช่วยระงับการปวดของกล้ามเนื้อได้ด้วยครับ
ครับสำหรับวิธีการทดลองนะครับ เราจะใช้เปลวไฟจากไฟแช็กครับนำไปลนในแก้วครับ และวางลงบนผิวหนังครับ ในตอนแรกนะครับ เมื่อเรานำเปลวไฟไปลนในแก้วนะครับ ความร้อนภายในแก้วจะสูงขึ้นครับ แล้วความดันก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยครับ แต่เมื่อเรานำแก้วนะครับ ไปวางลงบนผิวหนังครับ ความดันจะลดลงครับ และเมื่อความดันข้างในลดลงนะครับ ความดันภายนอกครับ ก็จะพยายามเข้าไปข้างในแก้วครับ เพื่อทำให้ความดันทั้งหมดอยู่ในสภาพสมดุลครับ แก้วจึงถูกความดันภายนอกกด ให้ติดอยู่กับผิวหนังครับ เมื่อเราขยับแก้วแก้วจึงไม่เลื่อนหลุดไปไหนครับ เป็นการพิสูจน์กฎของเกย์ลูแซกได้ครับ ในกรณีที่เราไม่ใช้ความร้อนนะครับ ความดันก็จะไม่มีความดันภายในแก้วก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ เมื่อเราวางบนผิวหนังครับ ความดันที่อยู่ในสภาพสมดุลอยู่แล้ว ก็จะไม่กระทำอะไรต่อแก้ว เมื่อเราปล่อยแก้วแก้วจึงตกครับ ไม่ติดอยู่กับผิวหนังครับ
ครับก็จากที่ทางกลุ่มได้ทำการทดลองไปเมื่อสักครู่นะครับ โดยการนำแพทย์แผนจีนมาทดลองซึ่งก็คือการครอบแก้วครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าความดันนั้นแปรผันตรงกับอุณหภูมิ ซึ่งเป็นไปตามกฎของเกย์ลูแซกที่ได้กล่าวเอาไว้ครับ เห็นไหมล่ะครับเอ่อสิ่งต่างๆ รอบตัวเรานั้นสามารถอธิบายได้โดยใช้กฎทางวิทยาศาสตร์ครับ ขอบคุณครับ